วีธีทำไอจี 2 อันในเครื่องเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะทำการดาวน์โหลด แอป IGRR2 นะครับ ให้เข้าไปตั้งค่าก่อน นะครับ ที่เครื่องของเรา แล้วก็ไปที่เมนูทั่วไป แล้วก็ระบบป้องกันตรงนี้ แล้วก็แหล่งที่ไม่รู้จักให้ติ๊กถูกนะครับ ปุ๊บ โอเคตกลง แล้วก็ไปที่ลิงก์ที่เราต้องการดาวน์โหลด ผมจะเก็บไว้ที่ไลน์นะครับ ตรงนี้ ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ตกลงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ อันนี้จะดาวน์โหลดได้เฉพาะ Android นะครับสำหรับ iOS เนี่ยไม่รองรับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ทำไมไม่ไป โอเค โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ให้กดติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งให้ไม่ได้เนาะ เพราะอัดหน้าจออยู่ลืมไป นะครับ ก็ติดตั้งเองก็เหมือนกับ IG ทั่วไปเนาะ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่นี้ก็จะฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ เอาลิงก์เนี่ยไปขายเนาะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะมันของฟรีอ่ะ ก็ให้ใช้ฟรีกัน ไม่ต้องขายเนาะ โอเค ก็แค่นี้ มันก็จะเป็นแบบ แบบไหนนะ แบบ อันไหนที่ผมดาวน์โหลดมาแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็เหมือนกับ IG ทั่วไป เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูเนาะ นี่ก็ RR2 แล้ว ก็ลงทะเบียน IG อะไรที่ผมเคยสมัครไว้ อันนี้ยกตัวอย่างของผมก่อนเนาะ 88388149 โอเค เข้าไป ก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับ IG หลักนั่นแหละ ปึ๊บ แค่นี้โอเคนะครับ ว้าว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 ออกแล้ว